มานะครับสำหรับนักเรียนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วบทที่ 3 หน่วยที่ 3 นะครับ เรื่องของคลิปวันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศนะครับ เราจะเรียนในส่วนของด้านเพศละ นะครับ ทีนี้นักเรียนมาดู นะครับ เนื้อหานะครับผังสาระการเรียนรู้ในบทนี้นะครับ ในคลิปนี้เราจะมี เรียนด้วยกันอยู่ประมาณ2คลิปด้วยกัน นะครับ เรียน2คลิปด้วยกันนะครับ คลิปแรกวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนกันในส่วนของการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับว่า สุขภาพทางเพศชายและเพศหญิงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างไรนะครับแต่สภาพร่างกายแล้วก็ด้านจิตใจอารมณ์สังคมอะไรพวกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างไรนะครับ แล้วก็ในการปฏิบัติตน ในการดูแลและรักษาสุขอนามัยทางเพศด้วยนะครับ ว่าในการปฏิบัติตนดูแลตัวเองเนี่ยเราจะดูแลตัวเองกันอย่างไรนะครับ ในช่วงมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ ในช่วงชั้นป.5 ป.6 เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนั้นเด่นชัดมากที่สุดนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดู ในเรื่องของการวางตัวที่เหมาะสม นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะ พูดต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศ แล้วก็การปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ปิด เสียงนกเข้ามารบกวน โอเคมาแล้วนะครับ เสียงนกเข้ามารบกวนเมื่อกี้นี้ นะครับนักเรียนมาดูต่อในส่วนของด้านการเปลี่ยนแปลงทางเพศเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนรู้กันนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศเราเปลี่ยนแปลงกันอย่างไรนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศนั้น มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรมาดูความหมายมันก่อนนะครับ ความหมายมันคือ มันอยู่ในหนังสือเรียนครูลืมบอกว่าในหนังสือเรียนหน้าไหน นะครับคุณครูขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะครับ คุณครูลืมดูเลยว่ามันอยู่ในหนังสือหน้าไหนนะครับ ลืมบอกนักเรียนไป อยู่ในหนังสือหน้าที่ 25 ครับ อยู่ในหนังสือหน้าที่ 25 นะครับ เรามาเริ่มต้นกันก่อนกันเลยนะครับ ก็คือวัยเรียนหรือวัย เด็กตอนปลายเนี่ยคืออยู่ช่วงไหน นะครับ อยู่ช่วงระหว่างอายุ 10 ถึง 12 ปี ก็คือชั้นป ประมาณป .4 ถึงป .6 นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นวัยเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางเพศที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เห็นได้ชัดเจนกันอย่างไรบ้างนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเป็นอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็กในวัยเรียนหรือวัยเด็กตอนปลายเนี่ย แต่ละคนมีการเปลี่ยนแปลงไม่เท่ากันทุกคน เนื่องจากความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ กรรมพันธุ์ อาหาร การพักผ่อนและการออกกำลังกายเป็นต้น เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้านร่างกายแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนเร็ว บางคนช้า บางคนเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรง บางคนอาจไม่ค่อยจะมีการเปลี่ยนแปลงเลย หรือไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็ได้นะครับ ทีนี้นักเรียนเพศชาย นักเรียนชายนะครับ ตอนนักเรียนอาบน้ำสังเกตนักเรียนตอนอาบน้ำนักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสำรวจร่างกายของตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้หรือยังนะครับ1นะครับ ในช่วงของ น้ำหนักตัวและก็ส่วนสูงนะเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แขนขายาวไหล่กว้างนะครับ2สำรวจใบหน้าสิเริ่มมีสิวขึ้นที่หน้าและลำตัวหรือไม่นะครับจะเป็นเม็ด เป็นเม็ดเม็ดแดงๆนะครับเป็นเม็ดเม็ดตุ่มๆนะครับ3ฮอร์โมนเพศชายกระตุ้นที่อวัยวะเพศ ให้อวัยวะเพศของเรามีขนาดใหญ่ขึ้นอวัยวะเพศเราอะอยู่ภายนอกร่างกายใช่ไหมครับอวัยวะเพศอยู่ภายนอกร่างกายมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไหม นะครับ3ข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มมีหนวดมีเคราและมีขนขึ้น ที่รักแร้นะครับ แล้วก็บริเวณอวัยวะเพศนะครับ บริเวณอวัยวะเพศนะครับ ข้อ5เสียงอ่ะจะแตก เสียงแตกเหมือนลำโพงแตกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมีเสียงแตกนะครับ ข้อ6ต่อมเหงื่อขับเหงื่อออกมาทำให้มีกลิ่นตัวเพราะนั้น นักเรียนชั้นผู้ชายชั้นป .5 ป .6 เนี่ยจะมีกลิ่นตัวแรงตัวจะเหม็นในช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วงไปออกกำลังกายหรือทำอะไรตากแดดบ่อยๆอย่างเงี้ยครับจะมีกลิ่นตัวนะครับ ข้อ7เนี่ยเขาบอกว่าอวัยวะสืบพันธุ์หรืออวัยวะเพศของเราเนี่ยเริ่ม ทำงาน จึงมีการสร้างเชื้ออสุจินะคะและหลั่งน้ำอสุจิออกมา ทางร่างกายนะครับ นักเรียนครั้งแรกนักเรียนจะไม่รู้หรอกมันจะออกมาทางเขาเรียกว่าฝันเปียกตื่นเช้ามากางเกงจะเปียกหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่ว่าฉี่แตกนะครับเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรครั้งแรกของการ โตเป็นวัยรุ่นจะมีเขาเรียกว่าการฝันเปียกอย่างนี้นะครับ บางคนก็อาจจะไม่ทันฝันเปียกหรืออาจจะเลยไปเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ นักเรียนมาดูรูปภาพกันก่อนรูปภาพทางด้านซ้ายมือของหนังสือเรียนหน้าที่ 25 นะครับเห็นไหมครับว่าผู้ชายเริ่มมีสิวนะมีสิวและขึ้นที่ใบหน้านักเรียนส่องดูนะครับเห็นไหมเริ่มมีสิวแล้วแล้วก็เวลาไปเล่นหรือเล่นกับเพื่อนนะเริ่มมีกลิ่นตัว ตัวแล้วจะเหม็นเวลาออกไปเล่นเพื่อนหรือเล่นออกแดดหรือเล่นฟุตบอลอะไรเนี่ยเริ่มมีกลิ่นตัวแล้วอันนี้นี่คือของผู้ชายนะครับส่วนผู้หญิงเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับนักเรียนมาดูเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงเกิดขึ้นอะไรบ้างเขาบอกว่าเหมือนกันเลยน้ำหนักตัวและส่วนสูงจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับรูปร่างสูงและ ตัวใหญ่กว่าผู้ชายนะครับ จากสังเกตนะครับผู้หญิงจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเร็วกว่าผู้ชายนะครับ เพราะนั้น จะนักเรียนผู้หญิงจะไม่ต้องตกใจว่าทำไมของผู้ชายเป็นแต่ ว่าการเปลี่ยนแปลงคุณครูบอกแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ผู้หญิงจะเริ่มเร็วกว่า นะครับแล้วก็มี เขาเรียกมีอะไรมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีกิจกรรมหรือว่ามีสิ่ง แปลงทางร่างกายแปลกกว่าผู้ชาย นะครับอ่ะ เรามาดู ของผู้หญิงเนี่ยจะมีอยู่บริการอยู่ ประมาณ7ข้อนะครับข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าน้ำหนักและส่วนสูงจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รูปร่างส่วนสูงตัวใหญ่กว่าผู้ชายนะครับ2เริ่มมีสิวที่ใบหน้าลำตัวเหมือนกันเลยนะครับส่วน3ฮอร์โมนเพศหญิงจะกระตุ้นให้ ไม่ใช่ของผู้ชายอ่ะจะกระตุ้นให้อวัยวะเพศใหญ่ขึ้นใช่ไหมแต่ของผู้หญิงจะกระตุ้นให้หน้าอกเราอ่ะใหญ่ขึ้น เราเริ่มมีหน้าอกแล้วผู้หญิงนะครับแล้วก็ ข้อ4คือเหมือนกับผู้ชายเลยก็คือเริ่มมีขนขึ้นที่อวัยวะเพศแล้วก็รักแร้นะครับข้อ5มีสะโพกก็ก้นของเราเนี่ย ถ่ายออก นะครับแล้วก็ข้อ6ก็คือเริ่มมีกลิ่นเหงื่อเหมือนกัน เริ่มมีกลิ่นเหงื่อเริ่มมีกลิ่นตัวเหมือนกันในข้อ6นะครับส่วนข้อ7อวัยวะส่วนพันธุ์เริ่มทำงานจะมีการตกไข่และมีประจำเดือนนะครับนักเรียนคนใดที่มีเลือดออกมาทางอวัยวะเพศอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนอย่าต้องตกใจนะให้รีบไปบอกผู้ปกครองนะครับอ่ะทีนี้ วัยเด็กเห็นไหมครับดูจากรูปภาพ วัยรุ่นตอนปลายเพศหญิงจะสูงกว่า ผู้ชายเพราะอะไรครับเพราะผู้หญิงจะเจริญเติบโตไวกว่าผู้ชายนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวผู้ชายก็ตามทัน นะครับเดี๋ยวผู้ชายตามทันอยู่แล้วนะครับอ่ะ สรุปนะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของผู้ชายผู้หญิงอ่ะจะอยู่ในหน้าของ25และ26นะนักเรียนเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดนักเรียนมี สิ่งแปลกปลอมหรือว่า ลักษณะที่เขาเขียนอยู่ในหน้า25หรือ26เนี่ยก็คือนักเรียนเริ่มโตเป็นเข้าสู่โหมดของวัยรุ่นแล้วนะครับอ่ะ ผ่าน มาดูในส่วนของการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์และสังคมกันบ้างนะครับนักเรียนเปิดหนังสือมาในหน้า 27 เลยครับคุณครูขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะครับ ข้อ 1 นะครับ อันนี้จะเป็นของทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับเขาบอกว่าข้อ 1 นะครับมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายตามสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์เช่นโมโหง่ายโกรธง่ายแต่หายเร็วนะครับดูจากรูปภาพขอโทษนะที่ฉันช่วยไม่ดีไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้นี่คือ เป็นการแสดง อารมณ์ที่โกรธง่ายแล้วก็พอนี้ขึ้นได้ก็จะหายเร็วอะไรประมาณนี้นะครับข้อ2นะครับนักเรียนมีความวิตกกังวลเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเฮ้ยฉันเป็นอะไรทำไมฉัน เกิดขึ้นหรือฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็อับอายหรือว่า กลัววิตกกังวลมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรผิดปกติทำให้ร่างกายเราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ แล้วก็การจะทำให้ตัวเองนั้น ทำตัวไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือ จะเป็นการวิตกกังวล นะครับในข้อที่2นะครับส่วนข้อที่3เนี่ย นักเรียนเริ่มมีความรักและไม่ต้องการปกป้องกลุ่มมีพรรคพวกมีพวกพ้องนะครับอันนี้คือจะมีความรักต่อความรักเพื่อนนะครับ ข้อ4นะครับน้องสนใจเพศตรงข้ามรักสวยรักงาม ผู้หญิงก็จะเริ่มแบบทาแป้งนะครับล้างหน้าบ่อยขึ้นอะไรบ่อยขึ้นนะครับส่วนข้อ5นะครับข้อ5นะครับ ข้อ5เนี่ยอยู่ในหนังสือหน้า28แล้วนะครับข้อ5เขาบอกว่านักเรียนมีความเห็นความสำคัญและใส่ใจของความรู้สึกของเพื่อนมากปฏิบัติตนตามเพื่อนในกลุ่มนะทั้งการแต่งกายการใช้คำพูดการใช้สิ่งของนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับก็ในส่วนของ พรรคพวกพรรค พวกพ้องนะครับก็ ดูจากรูปภาพในข้อที่6นะครับเห็นไหมครับรูปภาพเนี่ย ใส่เสื้อผ้าเหมือนกันอะไรเหมือนกันเล่นด้วยกันอะไรด้วยกันอันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะครับก็อยู่ในส่วนของข้อ6นะครับต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มจึงเลือกเข้ากลุ่มเพื่อนที่มีลักษณะและความชอบคล้ายๆกัน นะครับ ในส่วนของข้อที่7เนี่ยความมีต้องนักเรียนต้องการเพื่อนสนิทหรือคนรู้ใจ เป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อนที่สามารถ เข้าใจเราแล้วก็ปรับ อารมณ์ปรับความรู้สึกเข้าหากันได้คอยให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหา ให้กันและกันได้นะครับอันนี้ก็อยู่ในส่วนของข้อที่7นะครับอันนี้คือ เป็นลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงทางด้าน เขาเรียกว่าด้าน คุณครูขอย้อนกลับไปทีด้านจิตใจอารมณ์และสังคมนะครับอันนี้คือในส่วนของ ทั้งด้านผู้ชายและผู้หญิงนะครับมีด้วยกันอยู่7ข้อด้วยกันนะครับนี่คือการ เปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายทั้งด้านร่างกายและทั้งจิตใจอารมณ์นะครับที่คุณครูพูดไปนะตรงนี้นะครับ นักเรียนลองไปสังเกตนะครับว่านักเรียนมีปฏิกิริยาหรือ ลักษณะเหมือนที่เขากล่าวไว้ในหนังสือหน้า 25 26 27 28 หรือไม่ นะครับ คราวนี้นักเรียนมาดูต่อในส่วนของการปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศนะครับ คำว่าสุขอนามัยทางเพศเขาเขียนคำคุณครูเขียนคำอ่านไว้ให้เห็นไหมครับในหนังสือเรียนหน้า 29 นะครับ สุขอนามัย ทางเพศนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงการมีความรู้ความเข้าใจและสามารถดูแลสุขอนามัยทางเพศได้อย่างเหมาะสมตามวัยนะครับนะก็คือนักเรียนสามารถดูแลตัวเองได้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายทางเพศทางอารมณ์สังคมจิตใจนะครับ ต่อไปนะครับนี่คือการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะคุณครูพูดทางด้านร่างกายก่อนนะครับทางด้านร่างกายเนี่ยนักเรียนก็ อันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องอาบน้ำฟอกสบู่ชำระร่างกายให้สะอาดอย่างน้อยวันละ2 ครั้งหรือหลังจากออกกำลังกายและเล่นกีฬามานะครับนี่คือการ ข้อแรกนะครับส่วนข้อที่2นักเรียนเวลาอาบน้ำนักเรียนต้องใช้สบู่ทำความสะอาดร่างกายทั้งหมดแล้วต้องทำความสะอาดร่างกายทั้งในส่วนอวัยวะเพศด้วยเพราะว่าในช่วงนี้นักเรียนครับอวัยวะเพศของนักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะนั้นแล้วก็มีกลิ่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดอับจุดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องใช้สบู่ทำความสะอาดข้างล่างร่างกายที่จริงต้องล้างตั้งแต่คอ ทุกซอกทุกมุมมานะครับถูหลายๆรอบให้เกิดฟองเกิดอะไรถูหลายๆรอบบ่อยๆนะครับ อาบน้ำเสร็จตัวเสร็จแล้วก็เช็ดผ้าเช็ดตัวเช็ดให้แห้งแล้วก็ผ้าเช็ดตัวไปผึ่ง ให้มันแห้งนะคะไม่ได้ว่าไม่ใช่แต่ว่า เอาผ้าเช็ดตัวไปเช็ดเสร็จก็ไปเก็บไว้เหมือนเดิมผ้าก็จะมีความชื้นเกิดเชื้อราอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเช็ดตัวเสร็จแล้วนักเรียนก็เช็ดตัวให้แห้งนะแล้วเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดตัวนักเรียนจะไปผึ่งให้มันแห้งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ข้อ3นะครับในการทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้ง หลังขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระนะครับนักเรียนหญิงนะครับ ให้เช็ดหรือทำความสะอาดจากด้านหน้าไปด้านหลัง จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ซับให้แห้ง นะครับเพื่อป้องกันการเกิดโรคจากทวารหนักหรือ ด้านหลังที่เราถ่ายนะครับเข้าสู่ ด้านหน้านะครับเพราะนั้นเวลาทำความสะอาดก็ทำความสะอาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ข้อที่4นะครับการล้างหน้าล้างหน้านักเรียนก็ ช่วงนี้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ขออยากให้ใช้โฟมครีมล้างหน้านะเพราะว่าไม่อยากให้นักเรียนใช้สบู่ในหนังสือเรียนเนี่ยเขาบอกให้ใช้สบู่ ใช่ไหมครับแต่สบู่เดี๋ยวนี้เขามีฤทธิ์เป็นกรดเป็นด่างเป็นอะไรค่อนข้างเยอะมันจะทำปฏิกิริยากับใบหน้าซึ่งมันจะไม่เหมาะสมกับผิวหน้าเรานะคุณครูก็อยากให้นักเรียนนั้น มีโฟมล้างหน้าหรือว่าอะไรสำหรับเด็กนะครับมีสูตรสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ย นะครับทำความสะอาดบ่อยๆเช้าเย็นอย่างน้อยเช้าเย็น นะครับเพราะเพื่อป้องกันในการเกิดสิวนะครับเพราะเวลานักเรียน ล้างหน้า น้ำธรรมดาเรียนก็ฟอกฟอกถูถูให้รอบๆหน่อยเหมือนลักษณะในการล้างมือที่คุณครูเขาสอนในการล้างมือ หมุนกี่รอบหมุน5รอบหมุนซอกรอบนิ้วลักษณะการล้างหน้าหรือล้างอาบน้ำเช็ดตัวก็เช่นเดียวกัน นะครับ ข้อที่5นะครับตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นทำความสะอาดสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้มือนั้นสกปรกสัมผัสกับบริเวณใบหน้าและอาจทำให้เกิดสิวได้นะครับอันนี้คือในส่วนของ การดูแลใบหน้านะครับแล้วก็สวมเสื้อผ้าชุดชั้นในรองเท้าถุงเท้าที่ซักสะอาดแห้งสนิทแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับใช้คนเดียวพอนะครับ ข้อ7ก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนนะครับ ข้อ8หากมีความผิดปกติทางจากอวัยวะเพศนะครับต้องรีบบอกผู้ใหญ่รีบบอกพ่อแม่บอกพี่ๆ ก่อนเลยนะครับ เพราะอะไรเพื่อหาวิธีการแก้ไข ได้นะครับเพราะผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนก็จะเจออย่างนี้เขาจะเจอการเปลี่ยนแปลงนี้มาก่อนแล้วก็จะเขาจะรู้วิธีการรักษาหรือรู้วิธีการป้องกันแก้ไขให้นะครับ ข้อที่9นะครับในส่วนของเพศหญิงเนี่ยนักเรียนจะต้องดูแลรักษาความสะอาดทางด้านร่างกายระหว่างตัวเองเพราะว่าตัวเองมีประจำเดือนมีเลือดออกมาทางร่างจากร่างกายทุกๆเดือน นะครับทุกๆเดือนนะครับแต่เดือนหนึ่งไม่ใช่มี30วันนะครับเดือนหนึ่งของผู้หญิงจะมีทั้งหมด28วัน28วันนะครับสัปดาห์หนึ่งมี7วันใช่ไหมลูก28วันคือ4สัปดาห์ถ้าเกิดมีรอบเดือนมาวันจันทร์นักเรียนก็นับไปอีกจันทร์ที่4จันทร์ที่4ถึงจันทร์ที่5เนี่ยจะมีประจำเดือนมาอีก1ครั้งนะครับทุกๆ28วันนะครับทีนี้ ถ้ามีประจำเดือนนักเรียนก็ต้องเตรียมผ้าอนามัยไว้พร้อมรู้ว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมีประจำเดือนแล้วฉันจะต้องเตรียมผ้าอนามัยติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ผ้าอนามัยก็เรียนก็ใช้ถูกฝั่งนะครับใช้ยังไงก็อย่าเรียนไปถามคุณพ่อคุณแม่ดูเนาะนะครับส่วนข้อ2เขาบอกเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆถ้าเกิดมีรอบเดือนหรือว่าอะไรเนี่ยแล้วก็ ใช้ผ้าอนามัยที่ใช้เสร็จแล้วก็ห่อกระดาษทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของผ้าการใช้ผ้าอนามัยตรงนี้นะครับข้อที่3นี่คือทำความสะอาด อวัยวะเพศขณะอาบน้ำโดยลักษณะในการล้างก็คือหลักข้างหลังมาข้างหน้านะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับล้างทำความสะอาดพอนี้พอนะครับ อ๋อข้อนี้เขาบอกว่าเวลามีรอบเดือนหรือประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย ห้ามลงเล่นน้ำคลองหรือว่าลงไปว่ายน้ำหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เชื้อโรคเข้าไปในส่วนของช่อง อวัยวะเพศ แล้วก็เข้าสู่ร่างกายได้นะครับในส่วนของในช่วงมีประจำเดือนนะครับ ถ้ามีการปวดท้องเวลามีประจำเดือนนักเรียนบางคนจะมีเอฟเฟกต์กับการมีประจำเดือน ปวดท้องให้ดื่มน้ำอุ่นหรือเอาเขาเรียกว่าถุงกระเป๋าน้ำร้อนมาประคบ ถ้าเกิดไม่ไหวจริงก็ ยาพาราในยาพาราของ ยาพารามันก็จะมียาพาราไม่ใช่ยาพาราเซตามอลธรรมดานะครับเป็นยาพาราของการปวดประจำเดือนอีกอย่างหนึ่งซึ่งนักเรียนจะต้องไป บอกผู้ปกครองของพ่อแม่นะครับว่ามันเป็นยาอะไรยาลักษณะแบบไหนเป็นมันไม่ใช่ยาพาราลดไข้ธรรมดาเป็นยาพาราที่เกี่ยวกับประจำเดือนปกติอย่างเงี้ยครับ โอเคเนาะ นะครับ ข้อที่5เขาบอกว่าจดบันทึกวันแรกที่ประจำเดือนมา อยู่จากรูปภาพนะครับ ประจำเดือนจากรูปภาพเนี่ย ประจำเดือนมาวันศุกร์ ที่2เพราะนั้นให้ได้นับไป อีก4ศุกร์ นะครับคือศุกร์ที่9ศุกร์ที่16ศุกร์ที่23ศุกร์ที่30นะครับเพราะนั้นไอ้วันที่30 23ถึง30เนี่ยนักเรียนต้อง เขาเรียกว่าต้องเตรียมผ้าอนามัยไว้ละ มันจะเริ่มจะใกล้ครบวัน28วันแล้วนะครับเพราะนักเรียนต้องเตรียมผ้าอนามัยไว้แล้ว นะครับก็คือ1เดือนจะมีมา28วันนะครับเพราะเนี่ยดูชนว่าชนทุกวันศุกร์วันเสาร์หรือวันจันทร์อะไรเงี้ยมันจะครบวนรอบของมันพอดีนะครับ อ่ะ โอเคครูขอพูดเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปเรามาเรียนในส่วนของการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเพศจิตใจ ทางด้านจิตใจ อารมณ์และสังคมกันนะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้คุณครูขอพูดเพียงเท่านี้ นะครับว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างไรนะครับในส่วนของวันนี้ที่ครูขอสรุป ขอการพูดตรงนี้นะที่ครูพูดบรรยายตรงนี้ไปนะครับก็คือเรื่องแรกคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ หัวข้อแรกนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเปลี่ยนแปลงทางเพศ การเปลี่ยนแปลงทางเพศคุณครูก็พูดเป็นส่วนของด้านร่างกายและก็ด้านจิตใจอารมณ์สังคมนะครับแล้วก็การปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศนะครับ คุณครูก็จะพูดไปในส่วนของการปฏิบัติตนเมื่อการเปลี่ยนแปลง ทางเพศทางด้านร่างกายไปว่านักเรียนควร มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายควรจะ ปฏิบัติตนอย่างไรนะครับและส่วนในคลิปต่อไปเราจะเรียนส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปฏิบัติ การเปลี่ยนแปลงการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์และสังคมตรงนี้นะครับนี่คือคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับนักเรียนไปศึกษาหาความรู้นะครับเพิ่มเติมนะครับ คุณครูก็พูดตามหนังสือไปเรื่อยๆในหน้า25นะครับ26 27 28นะครับ29 30นะครับคุณครูพูดไปถึง30หน้าเลยนะครับเนี่ยที่ครูพูดไปเนี่ย25ถึง30นะครับนี่คือการเนื้อหาในการ เรียนรู้ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางการเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้อง พูดแค่นี้แล้วคุณครูเหนื่อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ